ฮัลโหล สวัสดี นี่ แกคิดว่าเราลืมวันเกิดแค่ละสิ ไม่ใช่ ที่มาช้าก็เพราะว่า เราอยากให้เราเป็นคนอวยพรวันเกิดคนสุดท้ายของเธอ ไม่รู้ว่าจะโรแมนติกไหมนะ สุขสันต์วันเกิดนะเยี่ยหมู รักเธอนะ รักมากด้วย ช่วงนี้ก็งานหนัก ตอนแรกกะว่าจะไปเซอร์ไพรส์ถึงที่ห้องวันเนี้ย แต่ดันมีงานตอนเย็น ขอโทษนะที่ไม่ได้ไป อยากไปมากเลย ขอลากับผู้กองแล้วแต่ผู้กองไม่ให้ แต่ยังไงก็รักเธอนะ รักตลอดเลยด้วย วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะแก รวยเงินรวยทองแล้วก็อย่าเครียดมาก เรียนจบไวๆ อย่างน้อยเธอไม่มีใครก็มีเรานะเว้ย บอกแล้วจะจับมือกันเสมอ เดี๋ยววันศุกร์นี้วันเสาร์นี้ ที่เธอมาหาเรา ก็ค่อยมาเอาของขวัญนะ เรามีอะไรเตรียมไว้ให้แล้วแหละ <laughs> รักเธอนะ อย่าดื้อนะ อีกอย่าง ปีเนี้ยอายุ22แล้ว ลดความอ้วนบ้างนะ สัก22โล เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไง <laughs> ติงตองเอ้ย กูนี่แหละ จำเอาไว้นะ รักแกมาก จะเดินไปด้วยกันแหละ